เอาเลยฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ
But before we get started, please enjoy the VTR.
จะทำการแข่งขันรอบ ชิงชนะเลิศแล้วฮะ ว่าตอนนี้ นี่เป็นรอบเสียงของเรานะฮะ
And that is Q&A International Competition 2014, and here is the final round.
เอาเลยฮะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจริงๆควรจะต้องรู้สึกดีใจแต่รู้สึกเหมือนโดนแซวนะคะ
เออ
ค่ะใช่ไหม
นึกจะมาก็มา โอเคควันขโมงไก่ย่างไก่
ไม่ปรึกษาเลย
โอเค
ตอนแรกอ่ะนะคะเดี๋ยวเราจะได้เริ่มการแข่งขันกันแล้วนะคะในอีกสักครู่สำหรับ คนที่จะเป็น winner นะคะ เป็นผู้ชนะ เป็นที่หนึ่งใน Southeast Asia เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะคะสำหรับการแข่งขันเกม 9Yin ของเราปีนี้ปี 2014 นะคะ
ครับผม
แดง
เอาดีกว่าเรารอช้าดูว่าคู่
เอาเลยนะเอาเลย
เอาเลยครับแมตช์แรกดูที่ว่าระหว่างไทยแลนด์กับมาเลเซียใครจะเก็บสกอร์เป็นหนึ่งแต้มก่อนกันครับผม
เอาเลยฮะ กลับมาการแข่งขันครับในรอบชิงฮะ กับรายการ CLC
And the first round, first game is about to begin.
ชิงแชมป์ International นะฮะ ในโซนอาเซียนนะฮะ ซึ่งมีประเทศที่เข้าร่วมมากกว่า 7 ประเทศนั่นเองฮะ
เริ่มมาแล้วครับผม
แล้วเนี่ยฮะเริ่มเลยฮะยกที่1 ครับระหว่าง
And now begin.
ไทยแลนด์กับ
ฟูต้าชิง Thailand กับมาเลเซีย
มาเลเซียครับผม
Thailand versus Malaysia
เกม
คนนี้ นี่ตำนานโซ่นะฮะแต่ว่า
for the final round between
ของเราตำนาน
Dubai Southeast Asia.
หมัดเส้าหลินฮะระวังโซ่แล้วเนี่ยฮะโดนก่อนเลยฮะ
เกม 9yin ครับผมตอนนี้ทีมไทยอยู่ข้างล่างก่อนครับผม
ฟูต้าชิงโดนโซ่เลยฮะเอาหมายไม่ได้ครับตรงนี้เรื่องโซ่
นี่เราเปลี่ยน ด้วยใช่ไหมคะ เปลี่ยนไว้
ฟูต้าชิงนะฮะ
ตอนนี้ครับ
แบบที่เราใช้แข่งแล้วเนี่ยดึงกลับมาครับฟูต้าชิง
ทีมไทยข้างมาไปครับโอ้โห
เอาเลยฮะ
เฮ้ย
กลับมาตีเสมอเลยฮะสำหรับไทยแล้วเขายกมาจังหวะนี้เอาแต่ตัดกลับได้ฮะแล้ว
เหมือนจะมีการลงก่อนครับผม ผม
ตีแหวงสุนัข
มาเลเซียของโป๊ะไทยไปหลอดทีมไทยตอบโต้ด้วย
รอสุนัขบ้านเลือดเราเหลือครึ่งหลอดแล้วแต่ว่าเราหมัดโซลินล้มทับครับ
ของเต้าหลินครับผม
และเนี่ยฮะ
ของโป๊ะต่อเนื่องไหมไม่ครับต่างคน
แม่ต่างคนต่างเจ็บครับ จะรีเลือกกันเลยไหมต่างคนต่างเจ็บ
ทีมไทยพยายามจะหนีครับผมเอาแล้วครับ
เอาแล้วแล้วเนี่ยครับ
โดนสามโดนผมครับผมของเต้าหลิน
อันตีครับฟูต้าชิงอันตี เอาแล้วยังไงแล้วล้มนับต่อ
โป๊ะต่อเนื่องทีมไทยจะเก็บได้ไหมทีมไทยจะเก็บได้ไหม
ล้มนับต่อแล้วบอกแล้วจะตายไหม
ทีมไทย
เราหนึ่งวินแรกครับโอ้ย
ต่อเลย
หนึ่งวินแรกครับ
First game goes to Thailand, but
ฟู ต้าชิง ฟูต้าชิง ครับหนึ่งวินแรกโอ้
you have still game to be the winner.
ไทยทำได้ครับ
So
ออกนำไปก่อน 1-0
ตอนนี้
that's still the chance.
ทีมไทยเก็บไปแล้ว
No one knows.
1-0 นะครับผมนี่เกม9 อินนะครับผม
โอ้ย
ใช่แล้วนะคะตอนนี้เกม 9 อินทีมไทยของเรา
อีกแค่หนึ่งแต้มครับเราจะเป็นแชมป์นะฮะ
ได้ไปก่อนในเกมแรกแต่ว่ายังต้องลุ้นกันอีก
อีกแค่หนึ่งแต้มเท่านั้น เอาเลยฮะ
นิดนึงเนาะเพราะว่าต้องเล่นให้ได้ 3 เกมนะคะ ถึงจะถือว่าเป็นผู้ชนะ
ต้องให้ฟูต้าชิงตั้งสติเลยฮะตอนนี้
ในแมตช์ นี้และในการแข่งขันสำหรับปีนี้ไปนะคะ
ใครจะเป็นแชมเปี้ยนในศึก CIC ครับ
ฟูต้าชิงต้องตั้งสติแล้วฮะ
ระหว่างไทยกับมาเลเซียครับผม
โอ้โหอลังการมาก
โอ้โห
เท่มากอะนาย
เพิ่งเห็น
เอาเลยฮะ
เขียนใหม่ได้ไหม
เกินหน้าเกินแข่งขันมากอะเกินหน้าเกินตา
เริ่มกันแล้วครับผมยกที่สอง
แม่ เราเริ่มเลยฮะยกที่2ครับ
Second round.
ฟูต้าชิงจะทำยังไงต่อไปอีกแค่หนึ่งแล้วดึงจังหวะนี้ครับ
มาเลเซีย ทำท่าที่จะระวังเรียกแขนคน ทีมไทยครับผมได้ก่อนแล้ว
ได้ก่อนแล้วบอลเลือดลงครับเอาเลยฮะ Thailand นำก่อนแล้วครับแล้วเขาพยายามจะดึงแล้วโดนด้วยฮะ
อาชามากครับผมแต่ว่าไม่
แล้วดึงสวนจังหวะนี้ครับทางมาเลเซียโอ้ต่างคนต่างเจ็บครับทีนี้
ติดกดดันครับครับผม ดูตีครับแรกกันคนละหมัดครับผมระหว่าง Thailand กับมาเลเซีย
เอาละแต่ ฟูต้าชิงครับ
ทีมไทยเรียก
ล้มทับแล้ว Thailand นำแล้ว
มาหากินครับผม
คำรามโดนด้วยครับเอาแล้วทีนี้พยายามตามไปกระโดดลักใจฮะ มาเลเซียต้องหนีจ้าเช้าแล้วยกไม้หมาขึ้นมา
โดน หรือเปล่าโดนงัดครับผม
ตักการ ตามด้วยคอมโบไม้หมาก็คือ
ไทยแล้วก็โดนไปฉากโดนฉากหลอกครับแลกกันไปครับ
ล็อกสุนัขเข้ามาแล้ว ชีพตีไหวหาสุนัขแล้วรวบหมางงครับ
เสียงเชียร์กันได้นะคะนี่คือรอบ
รวบ
โอ้ย
final แล้วระหว่างทีมไทยกับทีมมาเลเซียค่ะ
ต้องอาชาแล้ว ไทยต้องอาชาแล้วฮะต่างคนต่างเจ็บครับมาเลก็ต้องอาชาเช่นกัน
ดูเชิงกันครับอ้าวโอเค
และเนี่ยครับไทยอาชาก่อนครับ
ทีมไทยอาชาแล้วแต่ว่า
แล้วเขาเล่นเซตสี่เสื้อมาแล้วเอาแล้วฮะ
มาเลเซียบุกเข้าไปไม่สนใจครับผม
เขาเล่นเซตสี่เสื้อมาแล้วรวบมาจังหวะนี้ครับทางมาเลเซีย มาเลเซียต่อคอมโบด้วยกันดึงเข้ามาแล้ว
ไปเก็บไปมาครับผมล้มจากดูโซลิดครับผม
อันตีครับโอ้ย เอาเลยฮะไทยลำบากแล้วครับ เอาแล้วยกมาจะหมายหมาจังหวะนี้
ไทยบอกว่ามีเลือดขึ้นมาแต่ไม่สนใจมาเลเซียกับข้างหลังครับผม
พลาดครับ แล้วโดนดึงโอ้โห เอาแล้วลำบากแล้วครับ
ยังไง เอายังไง
แล้วจะโดนดึงอีกทีไหมดึงกลับแหมเกือบแล้วโดนดึงจังหวะนี้
ขาดไปได้ครับผมออกครับผม
โอ้ยจะตายไหม
โอเคมาเลเซีย
ต้อง แล้วโอ้
ดึงได้เดี่ยวทะเลทราย
ย
มาเล
มาเลเซียครับตีตื้นเป็น 1-1
มาเลเซีย เป็นฝ่ายชนะไป เก็บสกอร์ไป
Malaysia.
1-1ครับผม
เอาเลย ฮะ
And it's now
เสมอ 1-1 ครับ
1-1. This game goes to Malaysia.
เป็น 1-1 ครับ
1-1 แล้วนะคะสำหรับเกมตอนนี้
เสมอ 1-1 แล้วฮะไทยกับมาเลเซียโอ้โห
ไทยคะแนนของเรามี1 คะแนนแล้วก็มาเลเซียมี1คะแนนนะคะ
ใครได้ 3คะแนนก่อนจะเป็นฝ่ายชนะไป
มาใช่แล้วนะใครได้ 3 เกมก่อนชนะไปค่ะ
แต่เกมนี้เราเล่น 3 ตานะ เกมนี้เล่น 3 ใน
เป็นแชมเปี้ยน
5 นะครับก็คือใครได้ 3วินก่อนชนะไป
ในศึก CIC นี้นะครับผม
เอาเลยฮะ ลำบากแล้วครับ แล้วก็ต้อง
1-1ครับโตเอครับผม
นะ ต้องพยายามบอกให้เขาสู้ๆนะทั้งมาเลก็ไทยด้วย แต่เราก็ต้องนะแอบ เชียร์นิดนึง ผมว่ามันบักๆไงไม่รู้นะ ว่าไหม ช่องแชทอ่ะอ๋อคนดูเยอะ เอาเลยฮะแล้ว เกมที่3กำลังจะเริ่มฮะใครจะได้2คะแนนก่อน ใครได้3คะแนนก่อนนี่คือชนะเลยนะครับแข่งกันแบบ Best of Five ดิพี่ Best of Five ก็คือ 3ใน 5ครับใครได้3ก่อนชนะนะฮะและยกที่3เริ่มเลย
เอาละครับผมเริ่มแล้วครับ
ฮะ
As you are watching
ต่างคนต่างดูเชิงกันครับ
the third round
เอาแล้วแล้วเขาจะเปิดด้วยโซ่หรือเปล่านะมาเลเซีย นี่ฮะมาเลเซียเปิดด้วยโซ่จริงด้วยครับแล้วฟูราชิงพลาดครับจังหวะนี้จิกตาโดนไหมจิกตาโดนแล้วเขาล้มแล้ว
CIC 2014.
การดูอยู่ครับผมระหว่างไทยกับมาเลเซีย
เขาล้มแล้วแต่ทำไงดึงไหม ไม่ดึงครับโอ้โหดึงไม่ทันนะแล้วนี่ดึงมาแต่ติดการ์ดครับ โอ้ เอาแล้วฮะ ตึงมากครับเกมนี้ แล้วดึงเราดึงได้ครับโอ้ย
ไทยได้เปิดก่อนครับผม
เอาเลยฮะกำลังใจมาแล้วตัดการไม่โดนครับทางมาเลเซียเอามาเลเซีย
แต่ว่ามาเลเซียก็ไม่สนใจ
เราจะติดการแล้วเราล้มทับไป
ตัดการมาเลเซียเขาโต้ต่อเนื่องครับผมส่วนมาเลเซียโต้กลับด้วยไม้เท้าตีสุนัขครับ
เอาแล้ว เอาแล้วฮะ แล้วคำรามได้เอาแล้วครับสตันแล้วต่อยจังหวะนี้
ตันครับผมเอาละครับผม
จานตีไหมจานตีไหม
โอเค ทีมงาน
อันตีแล้วครับโอ้ย
ไป
Thailand อันตี
โอเค
ชนะไปแล้วครับโอ้ย ออกนำไปก่อนแล้วครับ
รอบที่3
2-1
Third game goes to Thailand. So now Thailand has scored
2-1 ครับ
points and
โอ้ย
Malaysia score one game.
อีกแค่เกมเดียวครับไทยจะเป็นแชมป์
ไทยแลนด์ฝ่ายชนะไปครับเมื่อกี้ ผมดูว่ามาเลเซียเขาจะตีเสมอ เป็น2-2หรือเปล่าหรือว่า
เอาเลยฮะ
ไทยแลนด์เรา
เกม
จะปิดสกอร์ไปด้วย3แต้มก่อนกันแน่ครับผม
มาเลเซียนี่ถือว่าเป็น เต็งแชมป์ของรายการนี้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ารอบมาได้เยอะเป็นประเทศที่เข้ารอบมาได้เยอะมากที่สุดเลยฮะสำหรับมาเลเซียซึ่งเป็นแบบเต็งแชมป์ที่เขา
ตอนนี้ CIC 2014 ของเรานะคะอยู่ในรอบสุดท้ายแล้ว
ซึ่งเขาแบบว่า
ยัง
คิดว่าเป็นแบบ
นะมาส่งเสียงเชียร์กันได้นะคะสำหรับตอนนี้
อันดับหนึ่งในการมาแข่งในรอบนี้เลยนะฮะ
กำลังจะได้ winner แล้วนะคะสำหรับผู้ชนะที่เป็นแชมป์ปีระหว่างทีมจากประเทศไทยแล้วก็จากประเทศมาเลเซียนะคะ
แต่ว่า เรากดดันเขาได้ฮะ เรากดดันเขาได้1 เกมครับ และเกมที่4 ครับกำลังจะเริ่มฮะ
เริ่มกันแล้วครับผมยก
เกมที่ 4 กำลังจะเริ่มครับถ้าเราชนะเราจะเป็นแชมป์เลยฮะ
The first
นี่ครับแล้วเราดึงได้ครับเอาแล้วเราดึงได้แล้วจังหวะนี้เขาพยายามจะดึงเราไม่โดนครับเราปล่อยการทัน
ก่อนนะ
Thailand is
แล้วเราดึงได้อีกแล้วครับเอาแล้วโอ้ยเขาครึ่งหลอดแล้ว
มาเลเซียต่อครับอาชา
เขาครึ่งหลอดแล้ว
ครับผม
เอาไปมาเลเซียอาชา
เรียกครับสำหรับมาเลเซีย
มาเลเซียอาชาแล้ว มาเลเซียพยายามดึงเกมไว้อยู่ครับ บุกไม่ได้แล้วดึงบ้านครับถ่ายแล้วเราโดนดึงครับมาเลดึงสวนกลับคืนมา
โดนครับผมมาเลเซียอัดเข้าไปครับผมทีมไทยตั้งการไว้ได้ครับ
เอาแล้วจังหวะนี้ ต้องใจเย็นๆเลยฮะต้องใจเย็นๆแล้วครับสำหรับไทยแล้วเขาดึงมาพลาดฮะมาเลเซีย โอ้แต่เราดึงได้ครับ เอาแล้ว
วิญญาณเดียว
เนี่ยครับแล้วเราแหมวิญญาณเดียวเราจะดึงอีกรอบไหมแต่เขาอาชามาแต่เราดึงได้อีกรอบหนึ่งครับโอ้เราดึงได้อีกรอบหนึ่งเราเป็นแชมป์เราเป็นแชมป์ครับโอ้ยเราเป็นแชมป์ครับ
ไป
โอ้ย คนไทยเป็นแชมป์ครับ
We finally got the winner
โอ้ยคุณพระช่วย
in Thailand!
โอ้ย
โอเค
The winner of
คนไทยเป็นแชมป์ครับ
Human International Championship 2014 is
คนไทยเป็นแชมป์ในบ้านของเราเองฮะเราจะไม่ปล่อยให้ใครครับ
other Thailand! Woo!
เราได้
เนี่ยครับ
แชมป์แล้ว
แชมป์แล้ว
เรามาดูที่3กันบ้าง
ฟูต้าชิงครับ
มาต่อไป
ว่าใครจะได้ที่3
หนึ่งเดียวในไทย ที่เหลืออยู่ครับ
Okay, so we still got one more match left, and I can promise you that this is going to be
และเขาทำได้ครับ สุดยอดมากฮะ
very excited as well.
มัน
Who's going to be the third
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยฮะตอนนี้
runner-up?
ที่3ครับ
คือเราทำได้ ครับ
Be the third place for this year CIC 2014.
ขอชาร์จหน่อยครับ
มันพูดไม่ออกครับจังหวะนี้พูดไม่ออกเลย
ชาร์จฮะชาร์จ Next match
คือเขาได้ตำนานเขาได้แบบ คือเขามีตำนานโซ่ในตำนานอ่ะ
ค่ะ
ขอชาร์จหน่อยขอตารางหน่อยครับ
แต่เรากลับกลายเป็นเราใช้โซ่
ตาราง
ใช้วิชาโซ่ที่เขาถนัดอ่ะฆ่าเขาอ่ะ
นี่เมื่อกี้ไม่นึกว่าแข่งจบเร็วขนาดนี้นะ
คือเขาแบบ
ใช่
คือเหมือนแบบปกติเขาจะยื้อๆกันใช่ไหมคะแต่อันนี้มาถึงนี่แบบซัดใส่กันเต็มที่มาก
โซ่เก่งมากในมาเลเซีย อันดับหนึ่งมาเลเซียของโซ่ แต่เราใช้โซ่วิชาที่เขาเก่งที่สุดเพื่อฆ่าเขา
เป็นเวียดนามกับ
โอ้โห
เวียดนามกับมาเลเซียนะค
มาเลเซีย
พระเจ้า ช่วย
So for the third place,
โอ้สุดยอดครับ
who will be in the third place is between Vietnam and Malaysia. Can I have Tang Quang Hong from Vietnam
ฟูต้าเช งฟูต้าเชงเนี่ยฮะอันดับหนึ่งของไทยครับแล้วก็อันดับหนึ่งของเอเชียฮะ
please Please
สุดยอดมาก
clap your hands.
เราจะมีการแข่งอันดับ 3 ต่อนะฮะ
ใช่ครับชิงที่3ฮะ
ตอนนี้นะคะ
ก็ ที่เห็นหัวโล้นเนี่ยก็คือทางด้านของมาเลเซียนะฮะอามัดเศร้าเหลน
ของ CIC 2014 นะคะเป็น
ส่วนฝั่งนู้นครับ 13 กระบี่นะฮะ 13 กระบี่
9Yin ก็คือประเทศไทยนั่นเองแต่ว่าตอนนี้ยังมีอีกหนึ่งแมตช์ให้ลุ้นกันนะคะ
จากเวียดนามครับ
ซึ่งการชิงอันดับ 3 นี่เป็นประเทศเวียดนามแล้วก็มาเลเซียนะครับ
ก็คือการชิงที่ 3 เนาะดวลกันระหว่างเวียดนามกับมาเลเซียอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่ผ่านเข้ามาในรอบสุดท้ายนี้ค่ะ
ยังไม่จบนะครับ ถึงไทยจะได้แชมป์แล้วแต่ยังไม่จบนะครับ
เสียงให้มาเลเซียหน่อยครับ
ยังไงก็ต้องมาลุ้น
Can you scream for Malaysia?
อันดับ 3ว่าใครจะได้นะฮะ ถึงเขาจะไม่ใช่ไทยก็จริง แต่ว่าเราก็ต้องให้เกียรติเขาแล้วก็ช่วยเชียร์เขาหน่อยแล้วกันนะครับ
And can you scream for Vietnam?
เวียดนา ม เออคู่นี้ก็ดังดีนะ เอามาดูนะระหว่าง เวียดนามกับ มาเลเซียใครจะเป็นที่สามเพราะว่าเราได้แชมป์ของเราไปแล้วก็คือคุณสมโชคนะครับ
ใช่แล้วนะคะ ตอนนี้เราทราบกันเรียบร้อยแล้วว่า The winner ของ Cabinet International Competition 2014 นะคะ ก็คือคุณสมโชคจากประเทศไทยนั่นเองนะคะ
เนี่ยฮะแล้วฟูต้าชิง
ส่วน
มีการมา เล่นกล้องด้วยฮะฟูต้าชิงโอ้
first runner up นะคะรองชนะเลิศอันดับที่
นี่
1 ก็ได้แก่
ไม่ธรรมดาจริง
จากมาเลเซียนะคะ คุณเจียวจา
ถือให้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 เลยถือให้เลยเอาไม้ไปเลยเอาไม้ไปเลย
So we already know who's the winner of this year's CIC 2014.
สัมภาษณ์แชมป์ หน่อยสัมภาษณ์แชมป์หน่อย รู้สึกไงครับ รู้สึกไง
The winner is none other than Thailand,
ก็สนุกดีตื่น เต้น ก็
the representative
ชอบคือจริงๆอ่ะถ้าเขาเล่น
show.
เซตสี่เสื้อแพรผมจะสู้ไม่ได้เพราะว่าผมไม่ค่อยคือผมกะจังหวะเซตสี่ไม่ค่อยได้แต่ว่าจังหวะเขาเล่นแค่รอบเดียวที่ชนะไป 1-0 เอ้ย1 1-1 ก็เลยแบบว่า พอรอบหลังมาเขาไม่เล่นเซตสี่เท่าไหร่ก็เลยชนะมาง่ายหน่อย
โอเคฮะอันนี้คือฟูต้าชิงฮะเดี๋ยวมีคู่ที่3อยู่นะแต่เดี๋ยวเราจะไปดูกันฮะอันนี้คือฟูต้าชิงครับ